นี่พยายามให้แมวลองกระโดดดูนะครับ เหมือนมันจะพยายามอยู่นะ ตัวนี้ถ้าจะฉลาด ดูซิจะกระโดดได้ไหม อันนี้ไม่ได้อันตรายมาก โอ้ ดูซิว่าต่อให้สามชั้น ตกก็ไม่อันตรายนะครับ มันค่อนข้างเตี้ย อันนี้ขามันแข็งแรงแล้ว โอ้ นี่เห็นไหม ลงมาได้ละชั้นหนึ่ง โอ้ บายพาส ยังรอดอยู่ เหลืออีกตัวหนึ่ง นะ ลงไหม ลงได้ไหม รอดอยู่นะ อันนี้เป็นแมวที่กึ่งจรนะครับ เอาอาหารมาให้แล้วก็เขาฝากเลี้ยง ฝึกให้มันอยู่ได้สิ นะ จะไปต่อยังไง โอ้ย รอดไหมหนูเนี่ย โอ้ย ตาย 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 พลาดนิดนึง